สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ คุณครูก็จะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการดำรงชีวิตแล้วก็การเจริญเติบโตของมนุษย์นะครับอ่าโอเคนะครับ ทีนี้ในเรื่องของการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของมนุษย์นะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหา คุณครูอยากจะถามเด็กๆว่า มนุษย์เรานี่นะครับทำไมถึงมีการเจริญเติบโตและสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ เด็กๆพอทราบไหมครับว่าทำไม นะครับ อ่ามันจะต้องมีสิ่ง ที่มนุษย์จะต้องใช้เนาะหรือจะต้องมีการบริโภคเข้าไปนะครับ เพื่อให้ตัวเองนั้นมีการเจริญเติบโตแล้วก็ดำรงชีวิตนะครับ และนอกจากนั้นนะครับ มนุษย์ยังจะต้องเป็นไงครับ อ่ายังจะต้องมีสิ่ง หรือปัจจัยนะครับที่เอื้อต่อการดำรงชีวิตของตนเองใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับคุณครูก็จะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการดำรงชีวิต แล้วก็การเจริญเติบโตของมนุษย์ว่ามนุษย์นั้นต้องอาศัยปัจจัยใดบ้างนะครับ ที่ส่งผลให้มนุษย์นั้นมีการเจริญเติบโตและสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นั่นเองครับ มนุษย์นั้นถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตใช่ไหมครับ ที่สามารถดำรงชีวิตแล้วก็เจริญเติบโตได้นะครับ โดยปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์นั้นจะมีด้วยกันทั้งหมดสามปัจจัยด้วยกันนะครับ เด็กๆ ปัจจัยที่หนึ่งก็คืออาหารนั่นเองครับ ปัจจัยที่สองก็คือ อะไรครับ แน่นอนครับ น้ำนั่นเองครับ และอีกหนึ่งปัจจัยเด็กๆลองนึกสิครับว่าคืออะไรที่เด็กขาดมันไม่ได้เลย และเราเพิ่งเรียนจบไปเมื่อครั้งที่แล้ว นั่นก็คือ อากาศนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์นั้น จะมีด้วยกันอยู่สามปัจจัยด้วยกันก็คือหนึ่งมีอาหารนะครับ เราต้องกินอาหารใช่ไหมครับอ่าต้องมีน้ำเราต้องดื่มน้ำและปัจจัยที่สามก็คือ อากาศถูกต้องครับ ทีนี้คุณครูจะให้นักเรียนรู้จักแต่ละปัจจัยเนาะว่าอาหารน้ำและอากาศเนี่ยมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์อย่างไรบ้างนะครับอ่าทีนี้เรามาเริ่มที่ปัจจัยแรกเลย เด็กๆดูรูปครับอ่ารูปนี้เห็นไหมครับ มีเด็กน้อยคนหนึ่งน่าสงสารมากเลยครับ เขาเดินอยู่บนทะเลทรายใช่ไหมครับ ทีนี้เด็กๆเห็นไหมครับ เขานึกถึงอะไรเอ่ย อาหารทำไมเขานึกถึงอาหารล่ะ เขากดที่ท้องเพราะเขาหิวนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นคุณครูอยากถามว่า หากเด็กคนนี้นะครับ ไม่ได้รับประทานอาหารเป็นเวลาสามสัปดาห์ นะครับ เขาจะสามารถมีชีวิตรอดอยู่ได้ไหมอ่าเดี๋ยวเด็กๆช่วยกันลอง คิดนะครับว่ามนุษย์คนนี้จะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ไหม ถ้าเขาไม่ได้รับประทานอาหารสามสัปดาห์ด้วยกัน นะครับ อ่าทีนี้เรามาดูอาหาร ร่างกายของเรานั้นเราทราบว่ามันมีการเจริญเติบโตนะครับทีนี้การเจริญเติบโตของร่างกายเรานั้นเราสังเกตได้จากอะไรบ้างครับเด็กๆรู้ได้อย่างไรว่าร่างกายเรามีการเจริญเติบโต ทราบได้อย่างไรครับแน่นอนครับหนึ่ง ทุกๆเดือนเด็กๆต้องมีการ ชั่งน้ำหนักใช่ไหมครับ อ่าและทำอะไรอย่างหนึ่ง วัดส่วนสูงนั่นเองครับเพราะฉะนั้นปัจจัย ที่จะส่งผลต่อน้ำหนักและส่วนสูงของเราเพื่อบ่งบอกว่าเรามีการเจริญเติบโตนั้นก็คืออาหารนั่นเองครับปัจจัยแรกคืออาหารอาหารถือว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับเพราะว่าอาหารนั้นช่วยให้ร่างกายของเรามีการเจริญเติบโตนะครับแล้วก็สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ เพราะฉะนั้นอาหารที่มนุษย์เรารับประทานเข้าไปนะครับจะต้องมีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ ดังนั้นอาหารที่ส่งผลหรือมีประโยชน์ต่อร่างกายก็คืออาหารหลักห้าหมู่นั่นเองครับอ่าทีนี้อาหารหลักห้าหมู่ เด็กๆทราบไหมครับว่าอาหารหลักห้าหมู่มีอะไรบ้าง เด็กๆพอจะทราบไหมครับ อ่าถ้าเด็กๆ ไม่ทราบไม่เป็นไรครับเดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาให้เด็กรู้จักอาหารหลักห้าหมู่ว่ามีอะไรบ้าง เรามาดูหมู่ที่หนึ่งเลยครับเด็กๆหมู่ที่หนึ่งนั้นเป็นอาหารที่ประกอบไปด้วยนมไข่ แล้วก็พวกเนื้อสัตว์ต่างๆใช่ไหมครับนะครับอาหารกลุ่มนี้นะครับ เราจะพบว่ามันให้สารอาหารประเภทโปรตีนนั่นเองครับ หมู่ที่หนึ่งประกอบไปด้วย เนื้อนมไข่และถั่วใช่ไหมครับ หมู่ที่หนึ่งนี้จะให้สารอาหารประเภทโปรตีนทีนี้สารอาหารประเภทโปรตีนนั้น ช่วยในเรื่องอะไรเกี่ยวกับการเจริญเติบโตของมนุษย์บ้างหนึ่ง สารอาหารประเภทโปรตีนนั้นช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตไงครับ อ่านอกจากนี้สารอาหารประเภทโปรตีนยังช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอไปอีกด้วยนะครับเพราะว่าในการใช้ชีวิตของเราในแต่ละวันนั้นก็เป็นไงครับ อ่ามักจะ ทำให้ร่างกายของเราบางครั้งเกิดการสึกหรอไปเนาะเพราะฉะนั้นหมู่ เนื้อนมไข่ถั่วที่ให้สารอาหารประเภทโปรตีนนั้นสามารถช่วยในการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของเราได้นะครับ ต่อไปครับหมู่ที่สองหมู่ที่สองประกอบไปด้วย ข้าวแป้งเผือกมันน้ำตาลนะครับ เราจะพบว่าหมู่ที่สองนะครับจะให้สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตครับ ซึ่งสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตนั้นแน่นอนเลยครับมันจะช่วยให้พลังงานแก่ร่างกายเหมือนกันครับอย่างโปรตีนโปรตีนก็ให้พลังงานเหมือนกันคาร์โบไฮเดรตก็ให้พลังงานเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆอยากได้สารอาหารประเภทโปรตีนนั้นเด็กๆต้องรับประทานอะไรบ้างครับ อ่าทานข้าว ทานกลุ่มของแป้งนะครับเผือกมันหรือแม้กระทั่งน้ำตาลก็ได้ครับถ้าเด็กๆทานอาหาร ในลักษณะดังต่อไปนี้เด็กๆก็จะได้รับสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตนั่นเองครับแล้วก็จะช่วยในเรื่องของ พลังงานแก่ร่างกายนั่นเองนะครับ ต่อไปหมู่ที่สาม หมู่ที่สามนั้นเป็นหมู่ของพืชผักต่างๆนะครับหมู่นี้นะครับมีความสำคัญอย่างไรนะครับ หมู่ที่สามพืชผักนั้นเราพบว่ามันจะให้สารอาหารประเภทวิตามินและก็เกลือแร่แก่มนุษย์เราครับถ้าเด็กรับประทานพืชผักผลไม้นั้นเด็กๆก็จะได้รับวิตามินและเกลือแร่ซึ่งวิตามินและเกลือแร่นั้นถือว่ามีประโยชน์อย่างไรหนึ่งมันช่วยเสริมนะครับการทำงานของร่างกายให้เป็นปกตินั่นเองครับและนอกจากนั้นยังช่วยในเรื่องของการสร้างภูมิต้านทานโรคให้กับเราได้อีกด้วยนะครับโอ้เพราะฉะนั้นเด็กๆ ต้อง รับประทานผักนะครับถ้าเห็นผักต้องรับประทานอย่าเขี่ยทิ้งนะครับเด็กๆเพราะว่ามันมีประโยชน์ต่อมนุษย์เราอย่างมากเลยครับ ต่อไปหมู่ที่สี่นะครับหมู่ที่สี่ก็คือพวกผลไม้ต่างๆถ้าเด็กๆรับประทานพวกผลไม้นั้นเด็กๆจะพบว่ามันจะให้สารอาหารประเภทวิตามินแล้วก็เกลือแร่เหมือนกับหมู่ที่สามเลยนะครับ ซึ่งวิตามินและเกลือแร่หน้าที่ของมันก็คือช่วยเสริมการทำงานของร่างกายให้เป็นปกตินั่นเองครับนอกจากนั้นก็ยังช่วยสร้างภูมิต้านทานโรคอีกด้วยอ่าโอเคครับตอนนี้ผ่านมาทั้งสี่หมู่แล้วหมู่ที่หนึ่งก็พวก เนื้อนมไข่ถั่วอันนี้ให้สารอาหารประเภทโปรตีนหมู่ที่สองก็คือข้าวแป้งเผือกมันน้ำตาลให้สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต หมู่ที่สามก็คือพวกพืชผักผลไม้อันนี้ให้สารอาหารประเภทวิตามินและเกลือแร่หมู่ที่สี่ก็คือพวกผลไม้ต่างๆก็จะให้สารอาหารประเภทวิตามินและเกลือแร่เช่นเดียวกันนะครับเหลืออีกหนึ่งหมู่ เด็กๆลองดูสิครับว่าหมู่ไหนที่ยังไม่มี ติ๊กตอกติ๊กตอกหมดเวลาครับ หมู่ที่ห้านั่นเองครับก็คือไขมัน ไขมันในที่นี้ก็คือเราจะได้ทั้งไขมันที่ได้จากพืชแล้วก็ไขมันที่ได้จากสัตว์นะครับเพราะฉะนั้นหมู่ที่ห้าถ้าเป็นเรื่องของไขมันก็จะให้สารอาหารประเภทไขมันนั่นเองครับ ไขมันให้ประโยชน์อะไรแก่ร่างกายเรานะครับไขมันนั้นจะช่วยให้พลังงานเหมือนกันและก็ทำให้ร่างกายของเรารู้สึกว่าอบอุ่นนะครับ อ่าสรุปนะครับ ปัจจัยที่มนุษย์ใช้ในการดำรงชีวิต และเจริญเติบโตก็คืออาหารอาหารที่มีประโยชน์นะครับเราควรเลือกรับประทานอาหารให้ครบกี่หมู่ครับห้าหมู่นั่นเองนะครับก็จะมีหมู่ที่หนึ่ง เนื้อนมไข่ถั่ว อันนี้คือโปรตีนให้โปรตีนนะครับ หมู่ที่สองก็คือข้าวแป้งเผือกมันแล้วก็น้ำตาล ก็จะให้สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตนะครับ หมู่ที่สามก็คือพืชพวกพืชผักต่างๆ อันนี้จะให้วิตามินและเกลือแร่ หมู่ที่สี่ก็คือพวกผลไม้ต่างๆ ก็จะให้สารอาหารประเภทวิตามินและเกลือแร่เช่นเดียวกัน และหมู่ที่ห้าก็คือไขมันที่ได้จากพืชและสัตว์ อันนี้ก็จะให้สารอาหารประเภทไขมัน สรุปได้ว่า สารอาหารไม่ใช่สารอาหารครับ ขอโทษที อาหารหลักห้าหมู่นั้น ตั้งแต่หมู่ที่หนึ่งถึงหมู่ที่ห้า เราจะพบว่าหมู่ที่หนึ่งโปรตีน หมู่ที่สองคาร์โบไฮเดรต และหมู่ที่ห้าที่เป็นไขมัน สามหมู่นี้จะเป็นหมู่ที่ให้พลังงานแก่ร่างกาย ส่วนวิตามินและเกลือแร่นั้นไม่ได้ให้พลังงานแก่ร่างกาย แต่ร่างกายของเราก็ยังต้องการนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยเสริมการทำงานของร่างกายเราให้เป็นปกติ และนอกจากนั้นยังช่วยในการสร้างภูมิต้านทานโรคอีกด้วยครับ อ่าผ่านไปแล้วนะครับสำหรับปัจจัยแรกนะครับที่มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของมนุษย์ครับ อ่าทีนี้เรามาดูต่อ ทีนี้เด็กๆลองนึกถึงตัวเอง ในหนึ่งวันเนี่ยเด็กๆควรรับประทานอาหารอย่างน้อยวันละกี่มื้อครับ บางคนตอบสี่มื้อเลยเหรอครับลูกไม่ใช่นะครับ เราควรรับประทานอาหารทั้งหมดวันละสามมื้อเท่านั้นครับ ก็คือหนึ่งอาหารมื้อเช้า สองมื้อกลางวัน และสามก็คือมื้อเย็น อาหารมื้อเช้านั้นถือว่ามีความสำคัญนะครับ เพราะว่าร่างกายของเรานั้นมีการใช้พลังงานนะครับ ค่อนข้างจะเยอะในช่วงของตั้งแต่เช้าไปจนถึงตลอดทั้งวันเลย เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องรับประทานข้าวเช้าทุกวันนะครับอ่าทีนี้เรามาดูครับว่าในหนึ่งวันนั้นเรารับประทานอาหารสามมื้อก็คือมื้อเช้า มื้อกลางวันแล้วก็มื้อเย็นใช่ไหมครับ ทีนี้ดูอาหารเช้า อาหารเช้านั้นถือว่าเป็นอาหารมื้อที่สำคัญที่สุดเลยครับ เพราะขณะที่นักเรียนนั้นนอนหลับ นอนหลับนะครับ แล้วตื่นขึ้นมา เด็กๆจะพบว่าร่างกายจะไม่ได้รับสารอาหารทั้งคืนเลย ถูกต้องไหมครับ เพราะว่าขณะที่เราหลับเนี่ย เราก็ไม่ได้กินอะไรใช่ไหมครับ อืม เราก็นอนหลับ นั่นหมายความว่าร่างกายของเราจะไม่ได้รับสารอาหารทั้งคืนเลย แต่เมื่อเราตื่นขึ้นมานะครับ ร่างกายนั้นจะต้องการสารอาหารเป็นอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นเมื่อร่างกายของเราต้องการสารอาหาร มื้อเช้าจึงถือว่าเป็นมื้อที่มีความสำคัญที่สุด เพราะว่าอาหารเช้าที่เรารับประทานเข้าไปนะครับ มันจะถูกเปลี่ยนรูปไปเป็นพลังงาน เพื่อใช้ในกิจกรรมต่างๆ ได้ตลอดทั้งวันนั่นเองครับ เห็นไหมครับว่าอาหารเช้ามีความสำคัญต่อเรามาก ทีนี้เรามาดูเมนูตัวอย่างอาหารเช้ากันดีกว่า ที่เด็กๆควรรับประทานเข้าไปนะครับ มีอะไรบ้าง อ่าเช่นโจ๊กหมูใส่ไข่นะครับ เห็นไหมครับ จะต้องครบกี่หมู่นะครับห้าหมู่เนาะ ต่อไปหรือจะเป็นต้มเลือดหมูใบตำลึงก็ได้นะครับ หรือจะเป็นกลุ่มอาหารพวกธัญพืชแล้วก็นมจืดก็ได้เหมือนกันนะครับ แซนด์วิชไก่ ข้าวไข่เจียวนะครับราดบนข้าวก็ได้นะครับ หรือจะเป็นสลัดผักผสมเนื้อไก่ก็ได้ อันนี้เป็นเพียงแค่ตัวอย่างเท่านั้นนะครับอ่าโอเคนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของอาหารเช้านะครับ อ่าทีนี้คุณครูมีคลิป สั้นๆให้เด็กดูนะครับอ่าชมคลิปก่อนเนาะ อ่าโอเคครับ นอกจากการกินอาหารให้ครบห้าหมู่แล้วใช่ไหมครับ นักเรียนจะต้องเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์เนาะ แล้วก็พยายามนอนหลับให้เพียงพอนะครับ แล้วก็ ดื่มน้ำนะครับ นอกจากนั้นก็ต้องมีการออกกำลังกายช่วยด้วยนะครับ ก็จะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงได้นะครับ อ่าโอเคครับ ผ่านไปสำหรับเรื่องของอาหารเนาะที่ส่งผลต่อการดำรงชีวิตและก็การเจริญเติบโตของมนุษย์นะครับ ทีนี้เรามาดูปัจจัยที่สองอ่าคำถามทำไมมนุษย์ต้องดื่มน้ำโอ้โหเด็กคนนี้น่าสงสารมากเลยครับ คงกระหายน้ำเป็นอย่างมากเนาะทำไมเนาะมนุษย์เราต้องดื่มน้ำอ่าดูนะครับ มนุษย์เรานั้นควรดื่มน้ำสะอาดนะครับ วันละประมาณ หกถึงแปด แก้ว หรือตามที่ร่างกายต้องการ ทั้งนี้ก็เพราะว่าในร่างกายของเรานั้นเราจะพบว่า ร่างกายของเรานั้นจะประกอบไปด้วยน้ำนะครับสองในสามส่วนของร่างกายเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าน้ำนั้นช่วยให้ร่างกายของเราทำงานได้เป็นปกตินั่นเองครับ นอกจากนั้นน้ำยังช่วยลำเลียงพวกสารอาหารต่างๆ รวมถึงของเสียนะครับ ที่ร่างกายจะขับออกสู่นอกร่างกายออกอีกด้วยนะครับ อ่าโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำมีความสำคัญ เราจึงควรดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ หกถึงแปด แก้ว หรือจะดื่มตามที่ร่างกายของเราต้องการก็ได้นะครับ อ่าทีนี้เรามาดูประโยชน์ของน้ำ ประโยชน์ของน้ำก็คือหนึ่งช่วยให้ร่างกายของเราสดชื่น เด็กๆนึกถึงตอนที่เด็กไปเรียนพละศึกษาเนาะไปเล่นกีฬามาเด็กๆรู้สึกกระหายน้ำใช่ไหมครับ แต่เมื่อเด็กๆดื่มน้ำเข้าไป หนึ่งแก้ว เด็กๆรู้สึกเป็นไงครับ รู้สึกสดชื่นขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหมครับ เพราะขณะที่เราเรียน พละเนี่ยหรือเล่นกีฬาเนี่ยเราสูญเสียน้ำออกใช่ไหมครับ ก็ถูกขับออกในรูปของเหงื่อใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นร่างกายก็จึงจะต้องเอาน้ำเข้าไปแทนที่นะครับทำให้เรารู้สึกว่า เรากระหายน้ำนั่นเองครับ สอง นอกจากทำให้ร่างกายเราสดชื่นแล้วนะครับ น้ำยังช่วยควบคุมอุณหภูมิของร่างกายให้อยู่ในภาวะที่สมดุลอีกด้วยนะครับ ซึ่งอุณหภูมิของร่างกายเราก็จะอยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนั่นเองนะครับ นอกจากนั้นน้ำยังช่วยให้การขับถ่ายของเสียนะครับก็คือน้ำเนี่ยจะเป็นตัว ช่วยให้การขับถ่ายของเสียของเรานั้น มีความสะดวกหรือง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นในรูปของ อุจจาระปัสสาวะหรือแม้แต่เหงื่อนั่นเองนะครับ อ่าโอเคนะครับนอกจากนั้นนะครับประโยชน์ของน้ำน้ำยังไปช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตอีกด้วยนะครับทำให้เลือดของเรานั้นไม่มีความหนืดมากนะครับทำให้เลือดสามารถไหลเวียนได้สะดวกขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูสิครับว่าเราจะต้องดื่มน้ำอย่างไรให้ดีต่อสุขภาพของเรา อันดับแรกเลยน้ำที่หนูดื่มนะครับควรเป็นน้ำที่สะอาดแล้วก็มีอุณหภูมิปกตินะครับไม่ร้อนจนเกินไปหรือไม่เย็นจัดจนเกินไปนะครับและต้องเป็นน้ำดื่มที่สะอาดด้วยนะครับ สองก็คือเวลาหนูดื่มน้ำนะครับหนูก็ค่อยๆจิบน้ำนะครับอย่าดื่มทีละมากๆนะครับค่อยๆจิบไปเรื่อยๆเมื่อรู้สึกกระหายก็จิบอีกนะครับ สามก็คือหลังจากที่หนูตื่นนอนนะครับตอนเช้านะครับหนูก็ดื่มน้ำไปเลยครับหนึ่งแก้วนะครับเพื่อให้ร่างกายนั้นรู้สึกเป็นไงครับสดชื่นขึ้นนะครับ และหลังอาบน้ำเราก็ควรที่จะดื่มน้ำอีกหนึ่งแก้วเช่นเดียวกันนะครับ ก่อนรับประทานอาหารนะครับอย่างน้อยสามสิบนาทีครับเราก็ดื่มน้ำเข้าไปหนึ่งแก้วนะครับ ถ้าดื่มมากกว่านี้เป็นไงครับอิ่มพอดีเนาะ และก็หลังจากที่เรารับประทานอาหารเสร็จแล้วก็ดื่มเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งแก้วนะครับและสุดท้ายเลยก็คือก่อนเข้านอนหนูก็ดื่มอีกหนึ่งแก้วนะครับอันนี้ก็เป็นการดื่มน้ำนะครับที่ส่งผลดีต่อสุขภาพของเรานั่นเองครับ อ่าโอเคครับต่อมาปัจจัยที่สามที่ส่งผลต่อการดำรงชีวิตและก็การเจริญเติบโตของมนุษย์คืออะไรเอ่ยโหเด็กคนนี้เหมือนกับหายใจไม่ออกเลยนั่นก็คืออากาศนั่นเองครับ หากมนุษย์กั้นหายใจเป็นเวลานานๆจะตายไหมครับเด็กๆ <laughs> คงไม่เหลือเนาะอ่าโอเคนะครับ ทีนี้อากาศเราเรียนไปแล้วอากาศจำได้ไหมครับในอากาศของเรานั้นมีแก๊สอะไรมากที่สุดครับ มีแก๊สไนโตรเจนมากที่สุดกี่เปอร์เซ็นต์ครับเด็กๆ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวและนอกจากนั้นในอากาศยังมีแก๊สออกซิเจนถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแก๊สออกซิเจนนี่แหละครับที่มีความสำคัญต่อกระบวนการหายใจของเรานะครับ เราจะพบว่าอากาศนั้นจะอยู่รอบๆตัวของเราแล้วก็มีการถ่ายเทได้ตลอดเวลานอกจากนั้นอากาศยังต้องการที่อยู่อากาศที่บริสุทธิ์นั้นจะต้องเป็นอากาศที่ไม่มีสี ไม่มีกลิ่นนะครับไม่มีรสไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะครับเป็นอากาศที่บริสุทธิ์นะครับ อ่าโอเคครับทีนี้เรามาดูความสำคัญของอากาศที่ส่งผลต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ มนุษย์นั้นจะต้องการอากาศอย่างมากนะครับในการหายใจ เพราะแก๊สออกซิเจนนั้นที่อยู่ในอากาศ พบว่ามีความสำคัญต่ออวัยวะต่างๆในร่างกายของเรานะครับ อ่าโอเคนะครับ หากร่างกายได้รับอากาศไม่เพียงพอ ก็จะทำให้เราเกิดอาการดังต่อไปนี้ได้นะครับ หนึ่ง อ่อนเพลีย อ่าวันไหนที่เด็กได้รับอากาศไม่เพียงพอเด็กจะรู้สึกโอ้วันนี้ทำไมรู้สึกเพลียจังเลย รู้สึกง่วงนอนจังเลย หรืออาจจะปวดตามกล้ามเนื้อก็ได้นะครับ สอง รู้สึกมึนศีรษะนะครับ มึนศีรษะอย่างมาก หายใจไม่สะดวกครับ ระบบไหลเวียนโลหิตผิดปกตินะครับ หรือบางรายอาจจะหมดสติได้ และถ้ายิ่งไปกว่านั้นอาจจะทำให้ถึงแก่ชีวิตได้เช่นเดียวกันครับ เพราะฉะนั้นอากาศนั้นถือว่ามีความสำคัญอย่างมากเลยนะครับ ต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์นะครับ อ่าโอเคนะครับ ทีนี้สรุป มนุษย์เรานั้นจะเจริญเติบโตและดำรงชีวิตอยู่ได้ เพราะอะไร หนึ่ง จะต้องมีการรับประทานอาหาร สอง จะต้องมีการดื่มน้ำที่สะอาด สาม จะต้องมีอากาศหายใจทุกทุกวันนะครับ ทีนี้เรามาดูคำถามแรกตอนต้น เขาถามเราว่า หากมนุษย์ไม่รับประทานอาหารเป็นเวลาสามสัปดาห์จะตายหรือไม่ เด็กๆคิดว่าตายไหมครับ คำตอบคือ มนุษย์นั้นสามารถมีชีวิตอยู่ได้ประมาณสามสัปดาห์โดยไม่กินอาหารนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอะไรเอ่ยที่เป็นข่าวโด่งดังมากเลยอ่านักเตะทีมหมูป่าใช่ไหมครับ ที่เข้าไปติดในไหนลูก ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนั่นเองครับ เขาสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้โดยไม่มีอาหารกินเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นมนุษย์เรานั้นจะอยู่ได้ประมาณสามสัปดาห์ก็คือประมาณยี่สิบเอ็ดวันครับ โดยไม่กินอาหารเลย จากนั้นร่างกายก็จะเริ่มซูบผอมอ่อนเพลียนะครับ ถ้าเกินจากนี้นะครับ ก็อาจจะทำให้ถึงแก่ชีวิตได้นะครับ ต่อมาคำถามที่สอง ทำไมมนุษย์ต้องดื่มน้ำ เพราะน้ำเป็นส่วนประกอบของร่างกาย มีในร่างกายเรานั้นมีน้ำเป็นองค์ประกอบก็คือสองในสามส่วนเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนั้นน้ำยังช่วยทำให้ร่างกายของเราทำงานได้ปกติอีกด้วยนะครับ หากมนุษย์กั้นใจเป็นเวลานานจะตายหรือไม่นะครับ มนุษย์เรานั้นสามารถขาดอากาศหายใจได้เพียง สี่ถึงห้า นาทีเท่านั้นลูกนะครับ ถ้าเราได้รับอากาศที่ไม่เพียงพอ มันจะทำให้การทำงานของสมองนั้นผิดปกตินะครับ ไปตลอดชีวิตที่เขาเรียกว่าสมองขาดอากาศนะครับลูกนะครับ หรือขาดแก๊สออกซิเจน และนอกจากนั้นถ้า เป็นเช่นนี้ก็อาจจะทำให้ถึงแก่ชีวิตได้เช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราจะเห็นว่าปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ของเรานั้นก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสามปัจจัยก็คือหนึ่งอาหาร สองน้ำแล้วสามก็คืออากาศนั่นเองครับ อ่าโอเคครับ สำหรับภาระงานของเด็กๆวันนี้นะครับอ่าวันที่สิบหกนะครับ ก็คือให้เด็กๆทุกคนนะครับใช้เล่มสีฟ้านี้ได้เลยเล่มนี้เรียกว่าหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์ชุดแม่บทมาตรฐาน เล่มสีฟ้านะครับเห็นไหมครับสีฟ้าชั้นปสามเด็กๆใช้เล่มนี้ได้เลยครับ นะครับหลังจากนั้นให้เด็กๆทำงานที่ครูมอบหมายสองหน้านะครับก็คือให้เด็กๆทำหน้าที่ ยี่สิบนะครับกิจกรรมลองทำดู แล้วก็แบบฝึกหัดพัฒนาการเรียนรู้ที่หนึ่งหน้ายี่สิบเจ็ดนะครับสองหน้าเท่านั้นครับงานไม่เยอะเลยนะครับเหมือนเดิมครับเมื่อเด็กๆทำงานเสร็จแล้วให้เด็กๆถ่ายรูปนะครับ ที่นักเรียนทำมางานเนี่ยนะครับทุกใบเลยนะครับ แล้วก็ส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวของครูบอยเหมือนเดิมนะครับอันนี้เด็กๆก็แอดไลน์ได้เลยแล้วก็ส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวของคุณครูได้เลยนะครับอ่าโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณครูบอยก็ฝากเด็กๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวชั่วโมงหน้าวันพุธหน้าเราจะกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับเรื่องของการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของสัตว์บ้างนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เด็กๆก็ทำงานให้เรียบร้อยเนาะ แล้วก็ เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ